ลูกเจี๊ยบบอกแล้วยิงไม่เข้าวิ่งรอบสนามสิบรอบ
โอ้โหเหนื่อยตายแน่ฮะ
เดี๋ยวคนภาคแถมให้อีกห้า
ท่าอะไรครับเนี่ย
ห้ารอบ
โอ้โหไว้ก่อนนะฮะอันนี้ ไม่ตลกอะไว้ก่อน
เจ้าไม้จะชวนเพื่อนคุยดิเขาจริงจังอยู่
เออไม้ แม่ พอเข้าใจเป็นประตูมันยืนยืนแล้วมันเหงามันต้องมีกันบ้างอะไรยืนคุยอะปกติ
เอาครับติวผู้สากันนิดนึงติวผู้สาตูกันนิดนึงครับผม ติวกฎกติกา
คนนี้ทางฝั่ง GSL ฮะชื่อสเตตัสนะฮะ ครับผม ถามหมดฮะ ครับผม อ่าฮะแล้วฝั่งยิงก่อนนะฮะเป็นฝั่ง GSL ครับใครเป็นคนยิงเอ่ยชื่อชื่ออะไรอ่ะ หนูชื่ออะไรอ่ะ เบสอะ เบสนะเป็นคนยิงฮะ
เจ้า เจ้าเบสมันยิงก่อนเลยฮะ
ครับผม ยังไงฮะตั้งบอล
เท้าซ้ายด้วยฮะ
แหม ซ้ายสั่งตายเหรอครับเนี่ย
อยู่แล้วฮะ
แต่ขวานี่อะไรเนี่ยยังไงยิงไปแล้วเจ้าไม้เซฟได้ครับโอ้โห
เอาแล้ว เอาครับเจ้านี้ครับเจ้าเปเล่ฉายาของเขาชื่อ
ไข่มุกดำนะครับ
ซ้อมมาบ้างไม่มาบ้างนะตัวนี้
สเตตัสฮะมีมีการขยับเล็กน้อยแล้วไงมองมองไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โห ผม
เปเล่สิบรอบเลยวิ่งรอเลยครับสิบสิบรอบแล้ว
โดนแน่โดนแน่โดนแน่โดนวิ่งแน่
โดนแน่โดนแน่
ใครเอ่ยใครเอ่ยคนยิงชื่ออะไรเอ่ย กัปตันเป็นคนยิงฮะ
อ้าวกัปตันนะ
ยังไงฮะแหม่เท้าขวา
ต้องมีปลอกแขนนะ
อืมอาจจะยังฮะแม่
โอ้โห เอาเจ้าเปรมครับมา
จานแบงค์นี่จะช็อตฟิลอย่างเดียวเลยนะฮะเนี่ย ยังไงฮะจะเปม
เอาละมีคนเชียร์เต็มสนามเจ้าเปรม
จะเปมอ่าตั้งบอลไปตรงตั้งบอลที่ตรงหน่อยเนาะ
เอาแล้วเจ้าเปรมครับใส่ขวา
เอ๊ะ
เรียบร้อย แม่ ยิงคมด้วยเจ้าเปรมนี่ หลังประตูขยับออกมาหน่อยครับผม
หลังประตูครับ
หลัง หลังประตูครับขยับออกนิดหน่อยครับ
หลังหลังประตู ยังไงจะมาเต้ว ไม่ไม่ผ่านนะ
หลังประตูขยับออกนิดนึงครับ
ฮะ ไงฮะเจ้าออมเป็นคนยิงสเตตัสยังไงฮะ
เอาครับถอยมาห้าเก้าอะ วิ่งเข้าไปโอ้โห
อ่า
เรียบร้อยอะ
ขออนุญาตนะครับ คนคนที่ยืนดูหลังประตูนะครับช่วยออกหน่อยได้ไหมครับ ยังไงอ่ะยิงไปแล้วเจ้าไม้โอ้โห
M
แม่
เอ็ม วี พี
หรอครับ
ใช่ครับผมให้เลย แม่โคตรเหนียวอะ
แล้วแล้วถังแก๊สเป็นคนยิงยังไงยิงไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ยยังไม่เข้าครับไม่เข้าไม่เข้า
กินแต่หมูกระทะ
อย่าฮะอย่าอย่าอย่า
มุกมุกไม่คมอย่าพาเล่นใช่ไหม
อ่า ยังไงอะ
ไปยิง
ยิงไปแล้วโอ้
โอ้
ย
อุ้ย
โอ้โห
เซฟสวยครับลูกนี้โอ้โหเอ็ม
แม่
สุดยอดครับแม่
ครับ น่าจะกี่ขาเนี่ย
อยู่แล้วลูกศิษย์ของเจ้าโฟกครับ
อันนี้อาจจะยังครับยังไงอะสนามยิงโอ้โห
โอ้ พี่มันยิงเข้าน้องมันยิงไม่เข้าเลย เอาอีกหนึ่งคน ฝั่งละหนึ่งคนนะ เอาครับเจ้าทัก
ยังไงจะมาจะมาจะมา โอ้ย
เอา
แม่
ว่ะ แม่เอาเรื่องจริงเจ้าไม้
จริงครับเซฟ เซฟบ่อยเย้นะเซฟดีครับคนนี้
เดี๋ยวก็ต้องเป็นศิษย์โฟกอีกคนหนึ่งแล้ว
แม่ อาจจะยังฮะอันนี้
ไม่รับแล้ว
มาดูก่อนแล้วก็อย่ายิงยังไงโอ้
โอ้โห
ย แม่
เอาครับเจ้าจีนครับ ใส่ขวาแน่นอนนะ
ยังไง
โอ้โห
โอ้โห
แม่เจ้าไม้โดนยิงครั้งแรกครับ
อันที่สองอันที่สอง
สองเหรอ
ใช่
รถไทยอยู่ในฝั่งเรา
เอา
ไม่ได้โอ้ไม่ไม่ไม่ได้แล้ว
ไปก่อนนะเล่นมุกไม่ตลกฮะไปก่อนเลย แล้วจังหวะนี้แอร์พอร์ต เกิดแล้วครับ
แอร์พอร์ตนะไม่ใช่แอร์พอร์ตครับ
อ่า เราต้องมีรักเสียงกันบ้างฮะ
แอร์พอร์ตนั่นมันรถ
นะ
รถเอาพอร์ต
อ่า ขอโทษนะผู้บรรยายมีการ
โอ้โหฉาชงให้แม่ง
อ่านิดหน่อยอ่ะ นิดนิดหน่อยแหมแล้วตอนนี้เจ้าเคยังไง
โอ้โห
ยังไงจานจานครับจาน
เอาเข้าครับจาน
แม่จานจานอยากกินเตี๋ยวแล้วครับตอนนี้ แม่
เอาแล้วครับ
แม่จาน จานเขา เป่ามา มามานานมันก็ต้องมีเบลอกันบ้าง
ใช่ครับผม
ครับผมยังไงอ่ะ ยิงไปแล้วโอ้ย
แม่เจ้าไม้สุดยอดอีกแล้วอะ
จริงครับ แม่
อนาคตนี่จับเป็นประตูแน่นอนนะผู้เล่นไม่ต้องเป็นละ
อ่า ครับ
จิตจันโป๊ะ
อาจจะยัง แล้วอันนี้เข้ามาเองแล้ว
มาครับมาครับ เอาครับ
ตอนนี้ความมั่นใจเจ้าไม้นะมีสูงแล้วครับแม่ขยับยังไงยังไง แล้วเบอร์สิบแล้วยิงเออ
เอาครับ โอ้โห
ตั้งบอลไม่ตรงครับตั้งบอลไม่ตรง
เอายิงใหม่อะ
แม่ แม่ตั้งสนามอะไรครับเนี่ย ไอ้ โอ้ยทำไม
โอ้โห เอาครับไข่มุกครับอร่อยไหมไข่มุกอ่ะ
อ่าต้องมีชานมด้วยไหมครับเนี่ย
มีครับชานมไข่มุก
ครับผม แล้วไข่มุกเออเอา
โอ้โห
แล้วก็
เอาแล้ว
ยิงต่อ ยังไงอะเบอร์ยี่สิบแปด จูบบอลด้วยฮะ แม่ นี่เอามาใจจะเปี่ยมนั่นไงยิงโอ้ย
แม่
นี่ตึ้ง
แม่โรนัลโดออกโรงเลยฮะ
อ่า
เอาแล้วแมนยูสองหนึ่งแล้ว
เอาแมนยูโดนสองหนึ่งครับแม่ ยังไงอะโอ้โห
รอกรรมการก่อนครับ ฮะ
ใครเชียร์แมนยูก็ทำใจนะครับแพ้
คนนี้ น้องใหม่ของเชียร์ครับยิงไปโอ้โห้
ยังไงโอ ยประตูพุ่งนะครับสเตตัส
แม่ ไม่เป็นไรอะ
เฮ้ยแมนยูสองต่อนะตอนนี้
เอาแล้ว แต่จะพาคู่ไหนดีอะคู่นี้หรือคู่นู้นดิ
แม่ สักคู่อะ
คู่
อาจจะยัง ไม่ต้องรู้ฮะยังไงยิงโอ้
โอ้
ยหมายเลขแล้ว
โห
แล้วเนเน่ครับเป็นคนยิง
เอานี่ก็เพิ่งมาเหมือนกันครับน้องใหม่ฮะ
อ่าน้องใหม่ครับเพิ่งมาได้ไม่นานไอ้เนเน่มองแล้วก็ยิงไปแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
เอาฝั่ง
แม่สเตตัสก็ยังเซฟได้ดีอยู่นะครับ
ฝั่งลูกเจี๊ยบหมดแล้วหมดตัวยิงแล้วเดี๋ยวผมยิงเอง
อ่า ประตูประตูยิงเองฮะใจเย็นครับคุณคุณเจชนิน
เอาประตูฮะ โอ้โห ยิงให้เด็กมันดูฮะ
ไว้ก่อนเลยครับเนี่ย แล้ววันนี้สเตตัสยิงไปแล้วเจ้าไม้เจ้าไม้โอ้ยเจ้าไม้ยังเหนียวเจ้าไม้ยังเหนียว
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
แล้วอันนี้เจ้าไม้จะเป็นคนยิงฮะ
ยิงเข้าเรียบร้อยเลยฮะ
ถ้ายิงเข้านี่เป็นเปล่าครับเนี่ย
อยู่แล้วฮะเป็น super sub ครับ
อ่า ครับผมโอ้โห แม่ เรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับ
ไม่ทันขาดคำครับพูดไปเมื่อกี้นี้เอาจนได้เจ้าไม้
อ่าจะมาด้วยกันสู้เลยครับ
โรนลโดมีเหมือนกันครับ
อ่า
ลูกเจี๊ยบมีเหมือนกันครับผม อืม เอาไปหาโค้ชก่อนครับ ส่วนผมกลับบ้าน
อ่า ไปใครจะไปกินเตี๋ยวก็ไปกินได้ฮะ
ครับก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการอุ่นเครื่องในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ GSL นะครับปทุมธานีนะครับ โดยโค้ชป้อมแล้วก็ขอขอบคุณผู้ปกครองของ GSL ทุกท่านนะครับ ที่นำบุตรหลานของท่าน มาทำการอุ่นเครื่องกับทางลูกเจี๊ยบของเรานะครับขอให้ท่านเดินทาง กลับ